กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ประจำวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ 8,640 คน คิดเป็นร้อยละของการตรวจพบเชื้อก็คือ 9.45% ส่วนผู้ติดเชื้อตรวจแบบ ATK 3,300 กับ 56 คน แต่เมื่อเอา ATK กับ RT-PCR มารวมกันเนี่ยวันนี้ผู้ติดเชื้อจะอยู่ประมาณสัก 12,000 ปลายๆและขณะเดียวกันเราก็มีผู้ที่หายแล้วก็ตัวเลขอยู่ที่ 8,641 คน มีภูมิแล้วนะครับ แต่คุณยังต้องดูแลตัวเองต่อไป ส่วนผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 82,700 กับ 20 คน ตัวเลขตรงนี้ท่านผู้ชมไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ แต่ตัวเลขกลุ่มที่ผมจะบอกต่อไปนี้เนี่ยก็คือหลักร้อย 540 คน ก็คือผู้ป่วยที่มีอาการหนักก็คืออยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤต ICU นั่นเอง หนักกว่า ICU ณ ขณะนี้อาการหนักแล้วนะยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ก็อยู่ที่ 118 คน ขอให้หายไวๆนะครับนะขอให้ต่อสู้กับโรคร้าย สร้างภูมิต้านทานให้ตัวเอง ให้มันฟื้นกลับมาไวๆท่านผู้ชมนะขอให้โรคร้ายมันหายไปสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตณวันนี้ 13 ท่าน และก็เสียชีวิตสะสมตั้งแต่เราเจอโควิด -19 มาเลย 21,900 กับ 6 คน ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปด้วยการสูญเสียมาวัคซีนหน่อยครับนะอัปเดตวัคซีนนิดนึงณขณะนี้นะดำเนินการไปได้แล้วรวมเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 111,380,200 กับ 88 โดสท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นอย่างนี้ เมื่อวานนี้ผมบอกนิดนึงว่าศบคเขามีมติว่าผ่อนปรนมาตรการต่างๆ ร้านอาหารก็ดื่มสุราได้ถึง 5 ทุ่ม แล้วก็ระบบ Test and Go จะนำมาใช้วันที่ 1 กุมภานี้ แต่คุณจะต้องตรวจ RT-PCR 2 ครั้งเขาบอกอย่างนั้น เอาประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆ ยังไงการ์ดอย่าตกยังต้องดูแลตัวเองต่อไป สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ